สบายดีเนาะพี่น้องเจ้าสบายดีพี่น้องนี่คือวิธีเอาแมงมันเน้องพี่น้องอบอกควนสิพาพี่น้องเอาแมงมันพี่น,อาน,าน้นองเอ้ยบอ,บอกเปรมเ,เนาะอ,อันนี้เนเาะทำไมเราไม่รักแกวเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมานีิกะ แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาอ้ําแมงมันเนาะเ้าเกี่ยวกะไก่สิแล้วแล้วพี่น้องไห้นี่ก็เลยลัดอ้ําแมงมันนี่เนาะวิธีสิเอาเนาะใส่ผ้าแยงเนาะพี่น้องตักไว้นี่คั่นได้หรือบ่เบิ่งไปพร้อมกันพี่น้องได้หรือบ่ได้แมงมันขอฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องส่งมวยบันดอน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปสมวยมาสมวยสิเฮ็ดคขีดยังต่อไปเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สมวยให้เด้อพี่น้องชาวลาวชาวไทยต่างสาดก็ได้ว่าท um ี่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลพี่น้องโดยเปิดเป็นกำลังใจกันเอ็ดขิดต่อไปพี่น้อง สีได้รับโได้กับมาตที่ตามไปสอยกันพี่น้องขาหลุดร้บพี่น้องเดี๋ยวเข้าสีให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนที่เข้าเกี่ยวเขาเขามาเจาะพนแงเนาะพี่น้องแหละสมมวยให้พี่น้องเบิ่งเป็นนำการว่ามัสมีมีรับบมีเนาะพี่น้องขาเบิ่งตอนต่อไปบัดนี้กะเข้าเกี่ยวไกลแหละแล้วพี่น้องให้นี่การสิพาพี่น้องว่าเบิ่งเนาะว่าไม่งันมัสิมีร้ายมีหน่อยสำได้พี่น้องพอมีอยู่บ้าบอควันเลย หลังจากข้าเห็ดโต้งแล้วนะพี่น้องสามารถติดตามกันแบบทั bro, man, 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 unde, ้งซ hmm, ีนี่หรือบุมี่หนึ่งมันเบิ่งไปพร้อมกันพี่น้องมันเป็นบอกโอ้ยยินดีบอกยินดีบอกพี่น้องแมงมันพี่น้องมันขึ้นไปจับในแยงพี่น้องแยงประเทศนี่เนาะขี่ฮุกมอะไรเข้าไหนบินขึ้นลมจักแหละพี่น้องพี่น้องพี่น้องโตแมงมันเนาะเขาเกี่ยวแล้วมันกระชี ไปทงนนงางผยแงเนาะพี่น้องพเพาะว่าเฮากั่นไว้แล้วเนาะต่อมขางต่อมขางต่อมหนาต่อมลังเลยอะเกี่ยวไปตรงตรงพีง่น้องสภาพบริสัทกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าแสงแดดเนาะเนื่องจากเขาถ่ายมันกันแดดพี่น้องเมี้กะที่ว่าอากาศจะฮอนพี่น้องจ้าสบายดีพี่นอ้องหลังจากที่เฮา ต้อมมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะต้อมมึงแมงมันว่าสิได้หรือบ่ได้เฮาก็ติดตามไปพร้อมกันพี่น้องทารุนทาเส ciamo, oh, ียพี่น้องเอ้ยเสียว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องโอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่เห็นมาเต้นอยู่พี่น้องนี่ๆีมันจับสะไว้ขาวพี่น้องเขาเกี่ยวไหลมันเนาะไหลต่อมให้มันไปหาผแยงเต่นโว้โวโว้ นนไรเงี้ยไม่ใช่มันบบเป็นโตูงเนาะตาปัสิตาไมไปผอมกันหรอมันได้ร้ายได้หน่อยเห็ได้พี่ไหมพี่นนอกมันบินขึ้นไปเนาะมันจับอยู่นเถิงมันก็ฉีกบินออกแล้วน,นี่ค่ะเห็นได้แบบนี่ไปตอกมันลงมาบ่เขาบินไปแล้วคือไปตอกมันมาดู เดี๋ยวเอาสีิไปเบิ่งล้างพี่น้องเดี๋ยวเอาสีิไปตอบมันลงมาเนาะเพราะว่ามันสีบินนี้พี่น้องเอ้ยเอาสีบบอดด้แล้วค่ะมันบินไปเลยโอ้โหชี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 ไม่กับบินไซส์แหละโอ้โหผี่น้อง นี่เด้นี่มันข่าวตองเนาะเขาไม่ไปตองเนี่นี่มันกับเขามาสนพี่นนอกมันกับบบินไปเนาะมันคือสมวยตองเมื่อกี้นี่กะมันอยู่เทิรมันก็เลยบินไปพี่นนอกนด้นี่ยมันพี่นออันบ่นะอืมพี่นอกองอมันินพี่นอกอืมอืมงมอืงอืมอออืมอนมออืมออมอมอเ ท่านเด้กขับมาเนาะท่านโอ้ยมันขึ้นเทิงเมื่อไรมันบินไปล่ะพู้ขับมาให้เค่ะ

ตัวแมงมันพี่น้องฮุบฮุบฮุบจับฮุบจับฮุบถือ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 เลยจ้าเผื่อกำลังฮุบเผื่อกำลังยุงกับกัดเอาแมงมันเนาะพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเจ้าไ่เคยเห็นเนาะไ่เคยเห็นแมงมันลายฉันี่พี่น้องไ่เคยเห็นแมงมันลายฉันี่เพื่อนว่าไปเบิ่งกันว่ามันชิได้ลายได้หน่อยฉันได้พี่น้องติดตามไปนำกันนิได้ชชมมารน้องัน วิที่เอาแมงมันของบา้านเฮ้าเนาะพี่นอ้องอาหารพื้นบาน้านเฮาก็คือมแมงไ้เนาะพี่น้องยอดเอาทางมันเลยลูกทางสะพามันจะออกมาเลยเอาโคินเหรอมาแล้วม้วนวามนออมมมาออกมอัน่ออยจะเก็บก่อนต้นนี้ก่อนต้นนี้ก่อนก็ทันทันยอก็ทันมาก็ทันเรอ ป้าบา <ปะ S 2> ่พา,าพังมาเามาพิเดียบพกแามาน่อ้อมอพ่งเยมาที่บินเนาะนี่กับแมงมันนะพี่น้องเขากินบ้านเขาพื้นบ้านเข้า,า,า,าตามท่องหายท่องหน้าพี่น้องอ้าวกินนี่ยพ่นมาถึงไปเสมอเนาะอุ้ยพี่น้อง ย็บขมาเบิ่งก่าๆเล้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องเบิ่งซอยกันพี่น้อง่าสเปเนจังได๋แม่แม่มม่นพี่น้างอะาวเนี่ยแม่เบิ่งเบิ่งนี่พี่น้องพี่น้องจับแมงมันพี่น้องโอ้ยโอ้ยยงไจะเก็บน้ำล้างมาแมงมันพี่น้องแมงมัน ได้ไลฟ์สำได้พี่น้องเบิกเงาได้ไลายเติมพี่น้องซื้อว่ะมันมันเกินคาดพี่น้องเมื่อนี้แมนได้ไลายรีพี่น้องใส่ทั้งเบิกว่ะเขาใส่ทั้งเบิกว่ะไม่ทีสำได้ให้พี่น้องเห็นแจ้งเนาะภาพบุษบุญยังกระคอไพ่น้ำนอกพี่น้องเนื่องจากว่าแดดแห้งมันเอามันอันนะ อยู่ทัาผืนมมนพีแม่ข้าเอินี่ชอดต้นนี่พอแล้วขอนี้เอนโ่มข้าไม่หูมันนี่ยังชอบนี่แยงขาดไทยแล้วแบนี้แล้วปิ้นเอาตอกตเอาขวงังดอกปิเ<า>้เไปด้ไหมขาดขานี่ทงอันนี้เลยทงเท่าหยีนหนาข้าม่ะข้าไู่คนไหเราได้นี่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 มันขาดปิดแล้วทัท้งนมันคือะไรใชเบอนี่เ,เ <S <S า่าไเ็เลยเลยเหีย มันขา,าดพี่น้องเลยเน่มนเข้าเลยเน่เ <ett> ข <par aisse 250> ้าในถุงเลยอันนี้ก็คือพี่อ้ายคงสมวยเนาะครับอต่้วยสมวยเนาะหรือว่าพีเคยเนาะพี่น้อเบิ่งกันพี่น้องเาขาบงกันพี่น้องบึงกันบงบชิเดลไลโอ้ยพี่น้องอออลุ่นพี่น้องเ้ยแมงมันพี่น้อง ตัวเวมื่อนี่เขา้าประมาณเกินขาดนเนาะเยอะนะเกียรเป็นไรพี่น้องหลังจากที่เขาอาระรกันมาไปได้อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเยอะถ้าเบิ่งให้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะต่อไปจะได้กับครอบฝากที่ตามในเด้อพี่น้องมวยเอ็นบันดอนพี่น้องสวยกดไล่โกดแร์ให้ซ้ำมวยบันดอนในเด้อพี่น้องดวยว่าที่อยู่ใกล้หรืออยูย่ไกลกัน ขอบใจหลยลายน้อพี่น้องเดี๋ยวทาเบิงให้ต่อไปพี่น้องว่าไม่ชิมีชิมมียู่บ่เนานะรอดทาเบิงคลิปหน้าของพวกเฮานะพี่น้องให้ส่งแห้งใจแห้งเสียแห้งใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องก็ขอ,ขอบใจ